สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ บริการนี้จะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ ช่วยการดันโพสต์นะคะ เพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์ของเพื่อนได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลย
ในตัวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้เลือกเป็นบริการของเพิ่มคอมเมนต์ Facebook นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น ในบริการตรงนี้นะคะ มีถึงสามบริการเลยนะคะ ขอเลือกเป็นบริการด้านบนสุดนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นแบบกำหนดเอง สี่เก้าสี่สอง ค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง ตัวนี้จะเป็นการรับประกันนะคะ ความเร็วคุณภาพนะคะ ก็จะอยู่กันตรงนี้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ จากโพสต์ที่ใครจะใช้บริการนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์ด้านบนสุดตัวนี้นะคะ กดเวลาเข้าไปด้านในได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ กันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดินอยู่ที่ศูนย์นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะคะ ตอนนี้ก็มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งบรรทัดนะคะ ขอไปใส่คอมเมนต์สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใส่คอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คำว่าสนใจนะคะ ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าเป็นทางคอมเมนต์ของทางเราเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนนะคะ ตรงนี้ไปหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้ทั้งหมดเลยคือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้าสักนิดนึง นำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะ ยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm th กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ การใช้งานกันง่ายๆค่ะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสต์ที่การจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะ ยอดเองก็ขึ้นไวมากๆเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันก่อนค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ